สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทุกคนเพิ่มชื่อใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ ที่พูดง่ายๆว่าเป็นการเมมชื่อนั่นเองค่ะ ซึ่งที่เราจะใช้ในการเมมชื่อนี้นะคะ ก็คือโทรศัพท์ Vivo V15 นะคะของน้ำที่น้ำจะใช้สำหรับเครื่องอื่นๆนะคะ รุ่นใกล้เคียงก็อาจจะทำเหมือนกันเนาะเดี๋ยวมาลองดูกันค่ะ อันดับแรกนะคะเข้าไปที่การโทรของเราเลยแอปการโทร จากนั้นนะคะให้ไปที่หมายเลขโทรศัพท์ที่เราต้องการจะเพิ่มชื่อเข้าไปนะคะ หรือจะเมมชื่อเข้าไป ถ้าไม่มีก็พิมพ์ไปเลยนะคะ ถ้าเจอแล้วก็กดไปเลยค่ะ กดที่มันเป็นเครื่องหมายมากกว่านะคะ กดเข้าไปเลย มากกว่าหรือน้อยกว่า โอเค จากนั้นนะคะทุกคนจะเห็นคำว่าสร้างรายชื่อใหม่ ทุกคนจะเห็นคำว่าสร้างรายชื่อใหม่ อันนี้ก็กดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็กดใส่ชื่อได้เลย เมมชื่อได้เลยนะคะใส่ไปเลย ปึ๊บ โอเค ถ้าโอเคเรียบร้อยแล้ว ก็ให้กดเสร็จสิ้นได้เลยค่ะ นี่ มันก็จะเป็นการเมมชื่อให้เราเรียบร้อยนะคะ เป็นวิธีการทำง่ายๆ ลองไปทำตามกันดูค่ะ